หันหน้ามาหันหน้ามางี้ปัวปัว นี่ได้เข้ามาเนี่ยเออ
ปู่อยากไปเที่ยวระยองไหมไปเที่ยวทะเลปู่ก็บอกโอ้กูจะไปไหวหรืองั้นกูทั้งชีวิตนี้กูยังไม่เคยเห็นสักทีเลยงั้นเอาไปก็ไปพอไปเห็นทะเลแล้วปู่เขาบอกว่าไงรู้ไหมอ้าวคิดว่ามันจะเหมือนแม่น้ำเจ้าพระยาแถวพิจิตรบ้านเราอย่างนี้ <laughs> ทะเลอะไรใหญ่ขนาดนี้
หันหน้ามาหันหน้ามางี้ปัวปัว นี่ได้เข้ามาเนี่ยเออ เนี่ย เมียวผาปู่ลงตรงนี้ ครับนี่ลงตรงนี้เนี่ยแค่นี้ไม่ลึก
ก็ช่วงปิดเทอมหลานมาจากกรุงเทพค่ะมาเที่ยวบอกว่าปู่อยากไปเที่ยวระยองไหมไปเที่ยวทะเลปู่ก็บอกโอ้กูจะไปไหวหรืองั้นกูทั้งชีวิตนี้กูยังไม่เคยเห็นสักทีเลยงั้นบอกเออไปข้างหน้างั้นเอาไปก็ไปก็พาปู่ไปที่ระยองไปนั่งรถไปปือเลยนะ102 ปีนี่ไปไม่เคยบ่นไม่เคยไรเลยไปถึงก็พาไปเที่ยวทะเลก็ไป ลงไปให้กินปลาหมึกก็กินให้ทำอะไรก็ทำ พอไปเห็นทะเลแล้วปู่เขาบอกว่าไงรู้ไหมอ้าวคิดว่ามันจะเหมือนแม่น้ำเจ้าพระยาแถวพิจิตรบ้านเราอย่างนี้ <laughs> ไปเห็นแล้วโอ้ยตกใจบอกทะเลอะไรใหญ่ขนาดนี้ค่อยๆเอาขาแหย่ลงไปทีละหน่อยละหน่อยไม่กล้าลงกลัวมันจะเป็นยังไงบอกไม่เป็นไรหรอกปู่ปู่มีความสุขมาก
<laughs> อ๋อ เอ็นดู อืม
ยิ้มตลอดเลยค่ะ แข็งแรงปู่ไม่เคยเจ็บป่วยไม่เคยเข้าโรงพยาบาลค่ะ ปลื้มใจประทับใจมากค่ะที่ว่าเราได้ พาปู่ได้ไปในบั้นปลายชีวิตแกบอกเออทั้งชีวิตนี่ไม่เคยมาสักครั้งเลยขอสักครั้งหนึ่งเถอะค่ะแกบอกว่าทั้งชีวิตนี่ขอให้ได้ไปสักครั้งเถอะงั้นได้ไปจริงๆแกบอกโอ้สมใจแล้วเนาะงั้นเดี๋ยวก็แก่ตายแล้วขอให้ไปสักทีเถอะงั้นบอกโอ้ยปู่ยังแข็งแรงยังอยู่กับลูกหลานได้อีกนานแข็งแรงมากกลับมาแล้วพูดแล้วพูดอีกเออดีใจจริงๆเนาะไปทะเลทะเลมันก็สวยที่ก็กว้างของกินเขาก็อร่อยบอกแล้วปู่อยากไปอีกไหมคะบอกอยากไปสิถ้าได้ไปพาไปใหม่นะ
อืม อื ติดใจแล้ว
อยากไปค่ะ ว่าติดใจค่ะ บอกทั้งชีวิตไม่เคยไปพอได้ไปแล้วติดใจอยากไปใหม่ค่ะ
เออ อืม
ก็สมัยก่อนก็ลูกหลานก็ทำงานกันอยู่ที่บ้านนอกเราพอเดี๋ยวนี้โตขึ้นแล้วลูกหลานเขาไปทำงานต่างจังหวัดไปอยู่กรุงเทพแล้วคือโลกกว้างอะเนาะได้เที่ยวได้อะไรก็อยากจะพาปู่ไป
อืม
แล้วได้ยินปู่ก็บ่นอยากว่าอยากไปเห็นทะเลสักครั้งนึงก็เลยพาแกไปค่ะค่ะอยากฝากบอกที่ลูกหลานทุกๆคนนะคะถ้ามีโอกาสได้พาพ่อแม่ไปปู่ย่าตายายไปให้พาไปเถอะค่ะทั้งชีวิตท่านก็อยากไปแต่ไม่รู้จะเอ่ยพูดขอลูกหลานยังไงใช่ไหมคะว่าบางทีลูกหลานเงินทองก็มีน้อยไม่อยากจะบอกเขาพอบอกแล้วได้ไปโอ้โหแกมีความสุขคุ้มค่ะคุ้มกับที่ได้พาไปจริงๆค่ะ 102 ปี
อืม
ดีใจมากเลยค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ